ดุดันกว่ารัฐสภาก็ที่ดิน 2 แปลงนี้แหละค่ะ ซึ่งที่ของเรานะคะก็คือแปลงนี้นะคะ 65 ตารางวา แล้วก็ แปลงใกล้ๆไม่ใช่นะคะ ต้องเถิดไปอีกแปลงหนึ่งนะคะ ก็เป็นแปลง 100 ตารางวานะคะ ซึ่งที่ 2 แปลงไม่ได้อยู่ติดกันนะคะ สมมติว่าใครดูคลิปอย่าเข้าใจผิดนะคะ พื้นที่ 2 แปลงนี้ เว้นไปอีกแปลงหนึ่งนะคะ แล้วก็แปลงถัดไปถึงจะเป็นแปลง 100 ตารางวาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยสามารถที่จะทำอะไรหรือว่าเหมาะกับอะไรบ้างนะคะ ก็ที่ดินแปลงนี้นะคะก็เหมาะมากๆนะคะสำหรับเป็นที่พักอาศัย เพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองนั่นเองนะคะทำพูลวิลล่าก็เหมาะนะคะรีสอร์ทสามารถทำได้นะคะ เพราะว่าถนนกว้างเลยทีเดียวโฮมสเตย์ก็สามารถทำได้นะคะ เพราะเหมือนย่านนี้ก็เป็นย่านท่องเที่ยวนะคะ เราก็สามารถที่จะทำเป็นโฮมสเตย์ให้ฝรั่งเนี่ยสามารถเข้ามาพักอยู่กับเรา แล้วก็เรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตของคนไทยก็ได้นะคะ ร้านสะดวกซื้ออาคารพาณิชย์ก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าอยู่ในแหล่งชุมชนเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมพาดูที่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี Ambassador and Smart Fashion นะคะ ร้านตัดสูทชื่อดังนะคะ ย่านสุขุมวิท 19 นะคะ ซึ่งตั้งอยู่หลัง เทอร์มินอล 21 ก็รับตัดสูทนะคะ ทั้งในแล้วก็นอกสถานที่เลยค่ะ Land for Sale at พัทยา สวัสดีเพื่อนซีพาดูที่ทั่วโลกนะคะ วันนี้พี่ซาร่านะคะ ก็อยู่ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้นะคะ ทีมงานของเรานะคะ ก็มีพื้นที่ไข่แดงใจกลางเมืองพัทยาใต้เลยนะคะ ก็มีที่ดิน 65 ตารางวานะคะ แล้วก็ 100 ตารางวานะคะ อยู่ใกล้ๆกันแปลงนี้เลยค่ะ แปลงที่พี่ซาร่ายืนนะคะ ก็เป็นแปลง 65 ตารางวานะคะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นแปลง 100 ตารางวานะคะ เดี๋ยวพี่ซาร่าจะพามาเดินดูแปลง 65 ตารางวาก่อนนะคะ แปลง 65 ตารางวานะคะ ข้อดีของแปลงนี้ก็คือที่ดินนะคะจะอยู่ติดถนน2ด้านเลย ก็คือด้านหน้าเป็นคอนกรีตนะคะ แล้วก็มีด้านข้าง ก็จะมีถนนอีกฝั่งหนึ่งนะคะเลียบกับที่ดินเลย ซึ่งที่ดินของเรานะคะ ก็จะยาวติดรั้วกำแพงคอนโดเลยนะคะ ข้อดีของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็คือติดถนน2ด้าน แล้วก็ด้านในนะคะ ก็จะเป็นซอยตันนะคะ ซึ่งติดกับที่ดินของเรา เพราะฉะนั้นพื้นที่ใช้สอยจะเยอะมากๆนะคะ เราสามารถที่จะจอดรถด้านข้างของแปลงที่ดินก็ได้นะคะ แล้วก็ติดกันกับแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่งมีพื้นที่100ตารางวานะคะ ก็ติดจาก 65 ตารางวาค่ะก็จะมีที่ดินคั่นอีกแปลงหนึ่งนะคะ ถึงจะเริ่มต้นแปลง 100 ตารางวาของเรานะคะ แปลง 100 ตารางวาก็จะอยู่แนวนี้นะคะ นี่เลยก็หน้ากว้างติดถนนค่อนข้างเยอะนะคะ แปลง 100 ตารางวา หลังก็จะเป็นคอนโดใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ แปลง 100 ตารางวา น่าจะอยู่แนวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะมาวัดขอบเขตกันดูอีกทีนึงได้นะคะ คนที่สนใจอาจจะซื้อทั้ง2แปลงก็ได้ หรือจะซื้อแค่แปลงเดียวก็ได้นะคะ ที่ตรงนี้ก็มี2แปลงนะคะ เบอร์ก็ตามป้ายเลยค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจแปลง 65 ตารางวานะคะ ราคาเปิดนะคะ ก็เปิดอยู่ที่ 6,900,000 บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับท่านไหนที่สนใจแปลง 100 ตารางวานะคะ ก็เปิดขายในราคาแค่ 10.9 ล้านบาทค่ะ ค่าใช้จ่ายในการโอนนะคะออกกันคนละ 50-50 นะคะ ผังเมืองที่นี่นะคะก็เป็นผังเมืองพ4ซึ่งจะเป็นประเภทศูนย์กลางพาณิชยกรรมนะคะ ก็ที่นี่นะคะก็เหมาะมากๆเลยสำหรับการค้าขายนะคะ เพราะอยู่ในใจกลางเมืองพัทยาเลยค่ะ ที่ตั้งของที่ดินนะคะ ก็ตั้งอยู่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งอำเภอบางละมุงก็สามารถแบ่งได้เป็น 4 เขตด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 พัทยาเหนือนะคะ 2 พัทยากลาง 3 พัทยาใต้นะคะ ก็คือที่เรายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญจุดที่ 4 นะคะ ก็คือหาดจอมเทียน จุดสำคัญ 4 จุดในอำเภอบางละมุงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ ตั้งอยู่ใกล้สถานที่สำคัญสำคัญอะไรบ้างนะคะ ซึ่งที่แปลงนี้นะคะ ก็ใกล้จุดเช็คอินสำคัญสำคัญเยอะมากเลย อันดับหนึ่งเลย ที่แปลงนี้นะคะห่างจากชายหาดพัทยาเนี่ยแค่ประมาณ 3 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากจุดชมวิวเขาพระตำหนักนะคะ แค่ประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากจุดชมวิวแหลมบาลีไฮนะคะ แค่ 4 กิโลเมตรค่ะ ตลาดกลางคืนสวนพัทยานะคะ ก็ห่างจากตรงนี้แค่ประมาณ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นะคะ พัทยาใต้ก็ห่างจากตรงนี้นะคะ แค่ประมาณ 3 กิโลครึ่งเท่านั้นสำหรับร้านดังๆนะคะ ก็ร้านไก่ยกครกนะคะ ก็อยู่ห่างจากตรงนี้แค่ 2 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากอาคาเดียบีชรีสอร์ทนะคะ แค่ 300 เมตรเท่านั้นค่ะ ใกล้ๆกับศาลจังหวัดพัทยานะคะ แค่ประมาณ 1 กิโลเมตรสำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้แค่ประมาณ 1 กิโลเมตรเหมือนกันนะคะ สนามโกคาร์ทพัทยาคาร์สปีดเวย์นะคะ ห่างจากตรงนี้เนี่ยแค่ประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะใกล้ๆหาดยินยอมสวนน้ำพัทยาปาร์คนะคะ แค่ประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ หาดดงตาลนะคะ แค่ประมาณ 4.5 กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากหาดจอมเทียนนะคะ หาดดังในย่านนี้นะคะ แค่ 3.5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แล้วก็ที่แปลงนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลพัทยานะคะ แค่ประมาณ 4.8 กิโลเมตรเท่านั้น เห็นไหมคะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นไข่แดงนะคะของเมืองพัทยาเลย ซึ่งอยู่ใกล้ สถานที่ท่องเที่ยวสถานที่สำคัญของพัทยาคือใกล้ทุกอย่างเลยนะคะ และที่ซาร่าพูดไปนะคะ สถานที่สำคัญเนี่ยก็ยังไม่หมดนะคะ ยังมีสถานที่สำคัญของพัทยาเนี่ยอีกหลายแห่งเลยที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยสามารถที่จะทำอะไรหรือว่าเหมาะกับอะไรบ้างนะคะ ก็ที่ดินแปลงนี้นะคะก็เหมาะมากๆนะคะสำหรับเป็นที่พักอาศัย เพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองนั่นเองนะคะทำพูลวิลล่าก็เหมาะนะคะรีสอร์ทสามารถทำได้นะคะ เพราะว่าถนนกว้างเลยทีเดียวโฮมสเตย์ก็สามารถทำได้นะคะ เพราะเหมือนย่านนี้ก็เป็นย่านท่องเที่ยวนะคะ เราก็สามารถที่จะทำเป็นโฮมสเตย์ให้ฝรั่งเนี่ยสามารถเข้ามาพักอยู่กับเรา แล้วก็เรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตของคนไทยก็ได้นะคะ ร้านสะดวกซื้ออาคารพาณิชย์ก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าอยู่ในแหล่งชุมชนเลย ซึ่งที่ของเรานะคะก็คือแปลงนี้นะคะ 65 ตารางวา แล้วก็ แปลงใกล้ๆไม่ใช่นะคะ ต้องเถิดไปอีกแปลงหนึ่งนะคะ ก็เป็นแปลง 100 ตารางวานะคะ ซึ่งที่ 2 แปลงไม่ได้อยู่ติดกันนะคะ สมมติว่าใครดูคลิปอย่าเข้าใจผิดนะคะ พื้นที่ 2 แปลงนี้ เว้นไปอีกแปลงหนึ่งนะคะ แล้วก็แปลงถัดไปถึงจะเป็นแปลง 100 ตารางวาค่ะ ดุดันกว่ารัฐสภาก็ที่ดิน 2 แปลงนี้แหละค่ะคำเตือนนะคะ รายการพาดูที่นะคะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ดูแล้วนะคะ ท่านจะมีแรงบันดาลใจในการหาเงินซื้อที่ดินที่ท่านชอบ แล้วท่านก็จะมีความสุขในบั้นปลายชีวิตมาออมที่ดินเข้าพอร์ตกันนะคะ คลิปหน้าเราจะไปถ่ายกันที่ไหนก็โปรดติดตามช่องพาดูที่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วย ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมพาดูที่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี Ambassador and Smart Fashion นะคะ ร้านตัดสูทชื่อดังนะคะ ย่านสุขุมวิท 19 นะคะ ซึ่งตั้งอยู่หลังเทอร์มินอล 21 ก็รับตัดสูทนะคะ ทั้งในแล้วก็นอกสถานที่เลยค่ะสำหรับคนที่อยากเก็บเงินนะคะ ก็อยากชวนมาออมที่ดินนะคะ สร้างรายได้ด้วยที่ดินนะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจที่ปลอดภัยนะคะ วันนี้นะคะพี่ซาร่านะคะก็มีทริคสำหรับการออมเงินนะคะ ในปี 2566 นะคะ การออมเงินที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ พี่ซาร่ายังเชื่อว่าเป็นการออมที่ดินสำหรับใครที่มาดูที่ดินแล้วนะคะ ก็เรายังมีที่ดินอีกแปลงหนึ่ง 49 ตารางวานะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้แค่ 400 เมตรนะคะ ก็สามารถแวะเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ 3 ขีดอยู่นะ ได้ยินป่ะ
ได้ยินแล้ว
อ้าว ได้ยินเปล่า
ได้ยินแล้ว นี่ก็ได้ สวยนะ
ไปเลย
ดูดิ
ได้ยินป่ะ
โคโค่โคโค่ เอาเลย action
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีนะคะ Ambassador and Smart Fashion นะคะสุขุมวิท 19 นะคะหลังเทอร์มินอลค่ะ
ท้อบ้างเหนื่อยบ้างก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยเราไม่ใช่คนเก่งที่จะชนะทุกด่านของชีวิตเราแค่คนธรรมดาที่แพ้บ้างชนะบ้างแต่ก็จะไปให้ถึงจุดหมายให้ได้ชีวิตมันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปวันไหนที่รู้สึกท้อก็แค่หยุดพักและร้องไห้ออกมาบ้างชีวิตยังมีพรุ่งนี้ให้เราได้เริ่มใหม่เสมอ ไม่เถียงเลยว่าเวลากับเงินสำคัญกับชีวิตและครอบครัวยังไงถึงต้องเลือกทำในสิ่งที่ทำให้ชีวิตและครอบครัวอยู่ดีมีสุขไปด้วยกันให้ได้ชีวิตนี้ถึงจะคุ้มค่าและมีคุณค่าจริงๆชีวิตที่คุ้มค่าสำหรับเรานะก็คือได้ทำในสิ่งที่รักงานที่รักความฝันที่รักมีอิสระทางการเงินเลี้ยงดูครอบครัวให้สุขสบายได้ไปในที่ที่เราชอบและอยากไปได้กินทุกๆอย่างที่เราอยากกินได้สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นๆในตอนที่ยังมีแรงและลมหายใจได้ใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารักและเขาก็รักเราซึ่งความคุ้มค่าในชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่จะคุ้มหรือไม่คุ้มมันก็ขึ้นอยู่กับใจของเราเองมากกว่าเชื่อให้มากทำให้มากและก็ต้องทำให้สม่ำเสมอเข้าไว้ การเจอใครสักคนหนึ่งที่รักในแบบที่เราเป็นและยอมรับในสิ่งที่เราทำถือเป็นเรื่องราวที่ดีอย่างหนึ่งในชีวิตที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ชีวิตคนเรามันสั้นเลิกเสียเวลากับคนที่ไม่ชอบเราได้แล้วมีคนรักก็มีคนเกลียดมันเป็นธรรมดาขนาดตัวเราเองยังไม่ได้ชอบทุกคนเลยถ้าทำอะไรแล้วไม่เดือดร้อนใครก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะชีวิตนี้